ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Gift Cat Designer จากออสเตรเลียค่ะ โอ้ย ก็หลายเดือนแล้วเนาะไม่ได้มาอัปเดต <laughs> ก็พอดี ได้คุยกับช่างแล้วก็ลูกค้าหลายๆคน คือช่วงนี้มันเป็นช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีหลายๆประเทศน่าจะโดนทั้งประเทศไทยแล้วก็ที่ซิดนีย์ด้วย ตอนนี้ค่าครองชีพมันสูงมาก มันก็เลยเกิดการแบบ ชะลอตัวอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะมาแชร์ เพราะว่าวงการจิวเวลรี่ตอนเนี้ย ณ ช่วงเนี้ย ตอนนี้เดือนสิงหา มันค่อนข้างที่จะช้าแล้วงานก็ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็หวังว่าหลังจากเนี้ย ช่วง หลังจากเนี้ยใกล้ๆคริสต์มาสอ่ะมันน่าจะดีขึ้น แต่ก็เหมือนอยากจะบอกหลายๆคนแหละว่าช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ แล้ว อย่างที่เคยลงคลิปไปอ่ะว่าแบบเฮ้ยมาเลยมันเขาต้องการเต็มที่อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือ มันก็ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วอะยูคือมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ งานมันน้อยลง เพราะฉะนั้นความต้องการมันก็ ไม่มากเหมือนเท่าเดิม แต่ ยังทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมาอัปเดตอีกว่า แวดวงมันเป็นยังไงบ้าง โอเค เผื่อใครที่แบบอยากจะมาทำงานที่นี่แล้วอยากจะมา ทำเกี่ยวกับจิวเวลรี่อะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะ give your heads up ว่า เออ ตอนนี้มันเป็นแบบนี้เด้อ โอเคจ้ะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ บาย.